คลิปที่แล้วนะครับผมแนะนำให้ทุกท่านกำหนดเสียงให้อยู่ที่ข้างหน้าทุกตัวไม่ว่าโน้ตจะสูงขึ้นหรือต่ำลง ต่อมาเมื่อเราวางตำแหน่งเสียงให้อยู่ข้างหน้าได้แล้ว จะทำอย่างไรจึงจะทำให้เสียงที่เราเปล่งออกมา สามารถที่จะ control เสียงได้ง่ายยิ่งขึ้น เราต้องเอาเรื่องนี้เข้ามาผสม นั่นก็คือเรื่องของการทำสำเนียง ให้ทุกท่านนะครับผมวางตำแหน่งเสียงให้อยู่หน้า แล้วทำสำเนียงให้มัน soft บางและเบา ในส่วนของขากรรไกรก็อย่ากระชากมัน ทำให้มันบางมันเบา เหมือนเราพูด สวัสดีครับ สบายดีไหม คือให้บางเบานุ่มและเนียนแบบนี้ เพื่อให้ตำแหน่งเสียงมันอยู่ณจุดเดิม เพื่อให้เราสามารถ control เสียงได้ง่าย เวลาที่เราร้องเพลงเราก็ร้อง นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวล ให้หมุนหรือไทยมอง ให้บางและเบาโน้ตสูงขึ้นก็บางเบา ขาดมวลมิตรไรคนสนิทคู่เคียงครอง คือทำให้บางเบาไม่ว่าโน้ตสูงขึ้นหรือต่ำลงไว้เพื่อให้เราสามารถที่จะ control เสียงได้ง่าย เพื่อตำแหน่งเสียงมันจะมาข้างหน้าได้ง่ายยิ่งขึ้นลองฝึกแบบนี้ครับ แล้วเรามาต่อยอดกันอยากต่อยอดยังไง จึงจะทำให้ร้องเพลงได้ดีขึ้น กดติดตามไว้ที่นี่นะครับผมเรามาเรียนร้องเพลงกัน ไม่ว่าจะเรียนไปเพื่ออะไร สิ่งที่ได้คือความสุขเมื่อเรารู้ว่าเราร้องเพลงเพราะเมื่อเราร้องเพลงเพราะเราก็อยากจะร้องนั่นแหละคือความสุขครับผม กดติดตามด้วยนะครับผม